ฮัลโหลฮัลโหลโยเย่สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit Byของขวัญช่องที่จะมา เรื่องของงานถักงานฝีมือ คลิปนี้ก็มากันอีกคลิปหนึ่งนะคะ กับการชวนให้ถักปลอกคอน้องแมวนะคะ เป็นปกคอเสื้อ ซึ่งขวัญเคยทำมาแล้วเมื่อนานมาแล้วก็ตามไปชมที่ตัวไอด้านบนได้นะจ๊ะ แต่คลิปนี้นะคะก็จะมีวัสดุอุปกรณ์อะไรเดี๋ยวตามไปชมในคลิปเลย ส่วนใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ไลค์แชร์ก็ฝากกันนิดนึงนะคะ เราจะได้ติดตามงานกันได้ตลอดก็เปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ว่าแล้วเราก็ไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำปลอกคอน้องแมว รูปปกคอเสื้อกันค่ะ
โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือถักปลอกคอให้น้องแมวก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อน สิ่งแรกที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือตัวปลอกคอไนลอนของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีไหมพรมนะคะ ไหมพรมสีพื้นและไหมพรมสีเหลือบนะคะ ก็สีให้ใกล้เคียงกันแล้วกันนะคะ ก็ขนาด4พลายนะคะ เข็มโครเชต์ที่จะใช้กันในคลิปนี้ก็เป็นสีทอง 3/0 และ 4/0 แล้วก็จะมีเข็มไหมพรมไว้เก็บชิ้นงานนั่นเอง แล้วก็ตัว mark นะคะ เผื่อต้องใช้แล้วก็กรรไกร โอเค วัสดุอุปกรณ์พร้อม เราก็ไปลงมือถักปลอกคอแบบปกเสื้อให้น้องแมวกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ควานหาไส้ในก่อน ควักมาได้เป็นยวงเลยจ้า จากนั้นนะคะ เราก็เกี่ยวที่นิ้วก้อย มาที่นิ้วชี้ พันปลายไหมนะคะ เราจะใช้หัวเข็มเบอร์ 4/0 นะคะ คือขวัญเป็นคนที่ถักแน่นนะคะ ขวัญก็จะใช้ประมาณนี้ 4/0 ใครที่ถักรวมถักสบายจะเป็นเบอร์ 3/0 ก็ได้ โอเค เราก็ขึ้นเชือกกระตุกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นแล้วเดี๋ยวขออนุญาตซูมกันนิดนึง จะได้เห็นนะ โอเค เราก็จะเริ่มทำการถักโซ่ค่ะ เราจะถักไปแบบนี้ 60 โซ่เลยนะคะ นับด้วยนะจ๊ะ 5 7 5 8 5 9 และ 60 โอเค เราได้ 60 แล้วนะคะ ทีนี้จิกไว้ เราจะบวกอีก 4 เพื่อเป็นหลักเริ่มต้นของแถวนะคะ เราจะทำคล้ายกับคลิปที่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแปะไว้ด้านบนนะคะ เป็นคลิประบายปลอกคอแมวนั่นเอง 1 2 3 4 ถ้ามันเป็นเงาสะท้อนไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่า สีเขียวนั่นเองนะคะ กล้องเขาจะรับสะท้อนกับสีเขียว 1 2 3 ถอยกลับมา3หลักมาจิ้มลงในสันโซ่หลักที่4อ๋อลืมบอกไปพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ พอ2คอนั่นเองหรือ TR นั่นเองนะคะ โอเค 1 2 ปลดทีละ2นะคะ ปลดทั้งหมด3ครั้งนั่นเอง จากนั้นเราก็ทำลายเดียวกันค่ะ คือทำโซ่2พันหัวเข็ม2ครั้ง เว้นตรงสันเปีย 1 2 มาจิ้มในหลักที่3แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาปุ๊บ 1 2 3 4 นะคะ 4 ปลด2เหลือ3ปลด2เหลือ2และปลดอีกครั้งหนึ่งก็จะเหลือ1พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แล้วก็จิ้มลงในหลัก 1 2 3 โอเค เราจะทำแบบนี้จนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะ ดูกันอีกทีนะคะ โซ่2ครั้ง แล้วก็พันหัวเข็ม2ที หรือการถักพอคอพอ2คอนะคะโอเค นับด้านล่างโซ่1โซ่2มาจิ้มในโซ่ที่3ปึ๊บ 1 2 3 4 4 อยู่บนไม้ใช่ไหมคะ ปลดทีละ2ครั้งที่1 4เหลือ3 3เหลือ2 2เหลือ1ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งในหลักถัดไปก็คือหลักสุดท้ายนั่นเองปึ๊บ4เหลือ3 3เหลือ2และ2เหลือ1โอเคเราก็จะได้เป็นลักษณะเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้แล้วเราก็เอาตัวปลอกคอนะคะมาร้อยใส่เข้ากับตัว โครเชต์ที่เราได้ถักของปลอกคอแมวนะคะก็อันนี้ขอเริ่มต้นแถวก่อนด้วยการ
ลายไว้นั่นเอง
แทงไหม เส้นหน้าเส้นเดียวนะคะแล้วก็ถัก X นะหรือการถัก FLO นั่นเองนะคะคือถักแบบนี้เพื่อให้ชิ้นงานเขาหักมุมนั่นเองนะถ้าใครสงสัยก็เดี๋ยวตามไปได้นะคะตึงๆมีอยู่ในคลิปวิดีโอนะ ขายของบ้างอะไรบ้างก็นะอย่าว่ากันละกันอ่ะโอเคค่ะขวัญก็จะถัก X นะคะขาเดียวไปจนสุดทางเลยจ้า โอเคค่ะ
พอเรา
ในแถวของช่วงลายปกคอเสื้อนะคะเราก็ถักโซ่2เหมือนกับตรงช่วงที่เราทำตัวปลอกคอเลยตรงนี้นะคะทำโซ่2เสร็จแล้วพันหัวเข็มแค่1ครั้ง ก็นับ1นับ2เว้น2หลักนะคะมาในหลักที่3จิ้มลงเราจะทำตัวทรีนั่นเองเลยพอครึ่งคอนะคะก็คือการรูดออกให้หมดเลย อึดเอาให้เต็มเส้นนะคะ พันหัวเข็ม1โซ่2ค่ะโซ่2เสร็จแล้วพันหัวเข็ม1จิ้ม1 2หลักที่3จิ้มเต็มสันเปียแบบนี้นะคะเกี่ยวแล้วก็ พันไหมใหม่ รูดทั้ง3ห่วงออกจากไม้เลยแบบนี้นะคะไปจนสุดแถวเลยค่ะ พอสุดแถวแล้วเราก็พลิกกลับนะคะแล้วก็ขึ้นโซ่1ถัก x ลงในห่วงโซ่ทั้งหมด 5x นะคะ ไหมเขาอาจจะมีการตีไม่เต็มเส้นก็เลยมีฟูบ้างก็อย่าได้แคร์ค่ะ2 3 4แล้วก็5เขาก็จะพองๆนิดนึง เห็นไหมเอ่ยดูอีกทีนะคะจิ้มลงในห่วงถัดไปเลยค่ะนะคะก็ถักแบบนี้ค่ะ5ครั้งในห่วงเดียวกันนะคะก็เบียดๆหน่อยเขาก็จะออกเป็นแนวลายพัดนั่นเอง3 4และหลักสุดท้าย โอเคก็แบบนี้ค่ะไปจนถึงหลักสุดท้ายเช่นกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเก็บส่วนที่เป็นหนวดทั้งหลายกันจ้า ก็ติดยากนิดนึงเพราะว่า <laughs> มองจากทางมือถือเนอะไม่ได้มอง ที่ตัวชิ้นงานนะคะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ซึ่ง pattern เขาก็มีแค่2แถวนะคะก็คือแถวแรกก็ตัว tree แล้วก็โซ่2นะคะก็เป็นตัวโครงแล้วก็แถวที่2ก็คือการถัก x 5 ลงบนห่วงของตัวโซ่นั่นเองก็ทำสับหว่างใครต้องการให้ปกหนากว่านี้ก็เพิ่มจำนวนแถวได้นะคะอันนี้ก็ทำทั้งหมด1 2 3 3 ช่วงลายก็เป็นอะไรประมาณนี้ถ้าชื่นชอบก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะคะเราจะได้ติดตามงานกันได้ตลอดคลิปวันนี้ก็ยาวไปแล้วขวัญก็ต้องไปกันก่อนส่วนคลิปหน้าจะเป็นงานตัวไหนนะคะก็ กดติดตามกันด้วยโอเควันนี้ก็ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามบาย